ที่แบบว่าโอเคแบบเป็นการเริ่มต้นแล้วว่าเราจะลุยถ่ายทำครับผมอยาอ่างความเข้มข้นนะคะมันจะเป็นยังไงมันเพราะว่าวันนี้แค่แบบว่าแฟนบที่รอดูหรือมาให้กำลังใจวันนี้ก็ล้นหลามแล้วใช่ครับก็ ดีใจนะครับเพราะว่าก็ได้เช็คฟีดแบ็ k เหมือนกันคนก็เหมือนรอคอยวันนี้มานานมากๆเลยเหมือนกันนะครับแลบหลายคนก็เหมือนแบบซับซึ้งหรือว่ารู้สึกตื้นตันใจแทนน้องๆด้วยเพราะว่าทุกคนก็แบบว่าอยากจะเห็นแม็คท์น,นะครับแบบว่าขึ้นมาเป็นแบบเป็นคนําของซีรีส์ แบบว่าเขาก็รู้สึกว่าเออวันนี้ก็เหมือนเป็นวันที่อคอมพลีเราก็รู้สึกอ่านฟีดแบ,บก็กก็ดีใจตัวเราเองเราก็เหมือนดีใจเหมือนกันที่แบบโอเคถือวลา,าลเรืทำ้เฮียแล้วที่เราจะเริ่มต้นทามาาาันจริงจังเงีง้ยครับถามแม็กกันมาคะ่ะกลับมาแล้วคะ่ะเฮียอี้ AI กับคนเดียวคร,ครับผมก็ด <laughs> ีใ,ใจมากๆครับได้เพิ่งจบนี่เฮียไปใช่ไหมครับแล้วก็กำลังจะเปิดกล้องด้เฮียแล้วก็จะได้กลับมาเป็นเฮียอี้กับน้องคนเดียวอีกรอบหนึ่งนะครับก็ดีใจมากๆเลยแล้วก็รอมาสัมผัสหนึ่งนะได้ ในกำลังจะเริ่มสวดกล้องแล้วนีใจมากครับตื่นเต้นมากด้วยใช่ครับผมก็ทั้งนัดกับแมนก็คือแบบรอคอยมาตลอดแบบว่าหลังจากที่จบจะมีเฮียนะครับว่าแบบจะมีโอกาสไหมนะแบบจะมีดื้อเฮียหรือเปล่าจนแบบมาถึงก็มาถึงวันโบสว์แล้วครับผมก็จะขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับแล้วก็จะฝากทุกคนติดตามพวกเราด้วยครับเพราะว่ากำลังจะเปิดกล้องต้นเดือนน้านเดแล้วด้วยครับ สวัสดีครับผมผมเอสนะครับผมสุภาสงเงานครับผมรับบทเป็นเลขาพ้นนะครับซึ่งเป็นเลขาของพี่นะครับผมสวัสดีครับเจมส์เจษดาจมโนนะครับผมก็ได้เล่นเป็นเจมส์หรือว่าน้องชายสางแม่ของพี่คนเดียวนะครับก็ซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกของเจมส์นะครับผมก็ขอฝากติดตามฝากกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับผมก้องครับก้องภพโยกมันตีครับได้เล่นเป็น เพื่อนของคนเดียวครับเพราะว่าตอนนี้นะครับถ้าอยากรู้ว่าพวกผมเล่นเป็นใครอะครับก็ฝากติดตามนิ้วเฮียด้วยนะครับครุณป๊อบปี้นะครับคุณป๊อบปี้แพนเนอร์แพนเนอซีนเคยครับเซนเคยจริงๆต้องบอกว่าเราเข้ารอกันมาตั้งแต่นิ้วเฮียเนาะแล้วก็ล่าสุดก็มีนิ้งเฮียสองทิมที่ไทยดูอยู่ที่บอกว่า องคนนี้ก็เป็นหนึ่งในสองคนที่ปรากฏตัวแล้วก็สร้างความตื่นตาตื่นใจทำให้ทุกคนอยากเห็นตอนต่อไปของเขามากนะครับผมทั้งนี้ก็กลับมารับบทนำครับในเรื่องของดื้อเฮียกะหาวโซนนะครับผมก็คาดหวังครับว่า,วา,วาจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่สร้างปรากฏการณ์ในดาวสากลน,นะครับผมแล้วก็แน่นอนสําหรับอันคาร์ตุนไอซีนี้ก็รับรองว่าจะทําให้สมาชิกทุกคนเนี่ยแฮปปี้กับพวกเราแน่นอนเห็นความตั้งใจของผู้จัดนี้ผู้กำกับทางมันดี้เวิร์กนะครับแล้วก็นักแสดงทุกคนเห็นนักแสดงอย่างนี้ก็มั่นใจได้เลยครับว อีกเรื่องหนึ่งแน่นอนครับผมพี่เราอบอกเลยค่ะเรื่องนี้คือจะอันคัดเยอะแค่ไหนอันเนี้ยอ่าก็มีแผนๆไว้แล้วก็ต้องมีอันคัดนิดนึงนะครับเพราะว่าเนื้อหามันก็มันก็เข้มข้นมากกว่าเดิมนะฮะแน่นอนจริงๆที่เขาบอกไว้ไม่นิดนะเอ้ยก็ครับก็เข้มนเข้มมข้นนักแสดงแหละรีเควสบอกว่าอยากเข้มข้นครับรอคอยมาทั้งทีครับผมก็ต้องมีความเข้มข้นครับ เราต้องเข้มข้นแล้วก็นําเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้กับแฟนทุกคนที่รอคอยเราจะทำให้ให้ดีครับอะไรที่เข้มข้นอะไรที่อันคัดก็อาจจะไปเจอกันในไอศีรีแต่เช่นเคยนะครับอันคัดไม่ได้มีเฉพาะแต่ยกซีเนาะเป็นเรื่องของเรื่องราวมิติวามสัมพันธ์ต่างๆที่จะได้เห็นครบทวนมากขึ้นครับก็ติดตามชมได้ยาวมากขึ้น ขอฝากดื่อเฮียก็หาวสมนด้วยนะครับก,ก,ะะก็คือเป็นซีรีส์ที่พวกเราตัง้งใจกันมา,มากเลยนะครับก็เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างจะเข้มข้นอย่างที่บอกจริงเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยก็ เขาเรียกว่าทั้งคนเดียวและเฮียเนี่ยโตขึ้นเยอะมากๆเลยคาแรคเตอร์ค่อนข้างที่จะแบบว่าปรับจากนิ่งเฮียพอสมควรเลยจริงๆเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่ได้ไม่ได้อยากจะเรียกว่าเป็นภาคต่อเขาเป็นเรื่องราวของนิ่งเฮียจริงๆนะครับก็ฝากติดตามด้วยยังไงเราก็ตั้งใจทําเต็มที่มากๆแน่นอนครับก็ติดตามได้ในแบบในในทางช่องทางทีวีด้วยแล้วก็ทางไอซีด้วยนะครับช่องวันนะครับเอ็ดเ็ดเจ็าเจ็ดเจ็ดใช่ก็ไอซีวก็ฝากติดตามด้วยนะครับ Welcome, Welcome to Star, to Star Society. Society.